เจ้าหัวงอก
อะอย่างเหรอ อย่างเหรอ
เปิดหัวงอก
เจ้าหัวงอก เจ้าถั่วงอกนะก็ดี ปลำ ถั่วงอกปลำกะ
เออถั่วงอกดิบๆมันหวานนะ
ลุงรัดมักขนาดกินก๋วยเตี๋ยวลุงรัดนั่งกินถั่วงอก
<laughs> วันนี้พัฒนามีติ๊กกี้มาแล้วครับ
ลุงสนบอกลุงสนว่า ที่กีบลุงสนจัดการเตรียมให้เรียบร้อย
มันต้องกีบสองอันเหรอกีบคนละข้างอะ
มันอยู่คะแนนมันกีบติดเสื้อได้ จังหัวงอกว่ะ <laughs> ได้ขี้ขานเกี่ยว
เรากินของงอกของเว้นเอา
กับตอนมันตักนะคะ
ไม่ใช่ถั่วงอกมันถ้าลวกหมูเมือนมันอาจจะแข็งก็
กินผักด้วยนะ มันจะได้ถ่ายง่าย นั้นซื้อมาลัง ตก48 บาท
ฮะ
ลัง
เนี่ย
เนี่ย
48 บาทแต่ว่าไปดูโลตัส55แต่ว่าจะซื้อกล่องเดียว
I'm sorry
ว่าจะซื้อกล่องเดียวจะไปวัด
เออ
โอ้ 55
55 โอ้เอาซื้อแจ่มฟ้า
อ๋อแจ่มฟ้าถูกกว่า
แจ่มฟ้ากล่องเดียวนะ50 บาท
อ๋อได้สองกล่องมันลด
เออถ้าเราซื้อกล่องใหญ่นะมี12กล่องตก48 บาท
อ๋อซื้อมันก็แน่นอนอยู่แล้วแล้วเทียบแมคโครกับอันนั้นเอง
แมคโครแพงกว่าเนาะ แมคโครตกสามกล่องได้51เขาก็ไม่ได้ค่ามันนะมันก็แต่เนี้ย
51 เฮ้ย
ขายกล่องเดียวนะ50 บาท
51บอกมีสามกล่องละแต่ก่อนสามกล่อง51ไปเดียว51กระด้าง
ก็ได้ อันนี้แจ่มฟ้า50 บาท
อ๋อมันแข่งกันนี่
แต่มันต้องดูบางอย่างนะ
อันไปดู wholesale wholesale น่าจะถูกเพราะประเดี๋ยวมันมาแข่งกับแมคโครหรอ
ไม่แต่
เพราะเราซื้อแจ่มฟ้ามาตลอดไง มันจะตก50 บาท
แม่แต่แม่แต่แม่แต่
แล้วอัน50 บาทนี่มันมีกี่อันน้อย
12
อ๋อ12
12 ซอง
12 4 48 4 บาทปลาย
แม่แต่
แต่ระบบการกินเป็นยังดีอยู่นะเนี่ย ยังเคี้ยวยังกินได้อะ
จะต้องคนเชียร์ บ่ใจ้ว่าปอแล้ว เออ เอาหน่อย ถ้ากิ๋นบ่หมดเดี๋ยวบ่ได้กิ๋นซาลาเปา ถั่วงอกมันเคี้ยวยากอะ ถั่วงอกมันเคี้ยวยากอะ
เคี้ยวยากกะบ่
ถั่วงอกอะ ถั่วงอกอะ
กิ๋นได้ก่อ
บ่กิ๋นอะ เดี๋ยวกิ๋น
ลำอะ ก๋วยจั๊บ ฮะ
<laughs> พอได้
เอาพริกป่นมาพอก่อนนะ
เออ เอานะ พอก่อน
เออ นี่พอก่อน
มี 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 มี
อันนี้
ปะบ้วง
ปะบ้วงหมดหรือยัง
เนี่ย <laughs> หมดแล้ว
หมดอะเก่าอะ
หมดแล้ว
ปะบ้วงตะอั้นหมดอะเก่าอะ
แสดงว่ามันชอบ มัน
ดอก เดี๋ยวก่อนนะ จ๊อนน้อยเฮามีนะ เป๋นอย่างเดียวปะว่ามี
คือว่าไอเนี่ย
เออ ไอบ่กิ๋นแล้วบ่ หากิ๋นหรอ บ่กิ๋นแล้วนะ ไอ
กิ๋นป่ะ บ่กิ๋น
เอาไว้เนาะ แล้วจะไอกะ ก็ว่าให้กิ๋นว่ะ พิเศษกิ๋นมัน
อ๋อ มันเป๋นน้ำตาล น้ำใส่นักแล้วมันไอ เออ แม่น แม่น แม่น
กิ๋นนักหรอก อ๋อ นึกว่ากิ๋นน้อย
หมดแล้ว
<laughs> ก็มัน 7 วันแล้วเนาะ มันจะไปอยู่
ใส่หน่อยบ่
มันเบา มันหวานลงไป แสดงว่ามีผลน้ำตาล
มันหวานเนาะ
เดี๋ยวซาลาเปาดีกว่า มีอย่างเดียวก็คือว่าวันหลังมันต้องใส่น้ำตาล
มันบ่ลำ มันสูตรเปิ้น แล้วมันเปิ้นฮ้องถนอมอาหาร มันต้องใส่น้ำตาล
อ๋อ
มันเป๋นก๋านถนอม
เพราะว่าปล่อยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไปสนใจเลยว่า
ใครวะ
เออ
เรื่องเขาอะ
เรื่องหยัง
มันเป๋นเรื่องศพอะ
อ๋อ เรื่องศพอะ
ศพ
ปล่อยไปเรื่อยๆ ศพเปิ้นน่ะ
ต้องไปสนใจ
อ๋อ ว่าบ่ต้องไปสนใจนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอานึกว่ามันเรียกว่าจะว่าอะไรกัน รอบมันหน่อย ได้เล่าเรื่อง
ว่ากี่คืน สองคืนน่ะ
นะ มันบอกเดี๋ยวต้องสนใจ
ไม่สนใจอย่าง
เออ แม่น
เออ ใครจะไม่อยากจะเขาอย่าง
อืม